กราบสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยด้วยวันนี้คุณอยู่กับรายการ มีเฟชั่นนนท์วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft นะคะ ซึ่งกลับมาอีกแล้วนะคะ ก็ จากการห่างหายไปนานวันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft ในคอม อาจจะดู แปลกๆไปนะคะ แปลกตาแบบ อะไรมันเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเล่นในคอมนะคะ ก็อย่าแปลกใจนะคะ นะคะ ไม่ค่อยสบายนะคะ ไม่ค่อยสบายนะ จะหาไม่ ก็จะเอาชีวิตรอดมาเอาชีวิตรอด อี พี ที่สามแล้วนะคะ ซึ่งจากที่ห่างหายกันมานานก็ต้องขอกับขอโทษด้วยนะคะ ไม่ค่อยได้ลงคลิปไหมครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยก็ว่าได้นะคะ ลงแต่โปรโมทช่องนะคะ ก็วันนี้เรามีความ ปาบเข้าให้นะคะ ค่ะก็เอามาครับก่อนนะ แล้ว นะคะ ก็ กูจะวางทำไม ซึ่งอาจจะดูแหลกๆก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อ่า จะออกทำไมวะ แล้วก็ ต่อไปก็ เรียบร้อยท่านผู้ชม โอเค มาตัดไม้กันดีกว่า ตัดไม้ทำไรป่ะ อันนี้นะคะเป็นเวอร์ชันหนึ่ง หนึ่งจุดสิบ เอ้ย หนึ่งจุดสิบเอ็ดจุดสองนะคะ อืม ไม่สบาย นะคะ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนสกินแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วง อืม นะคะ เออ ลืม ลืม ลืมตัด เออ เออ แหลก โอเค โอเค อืม มีอะไรบ้าง คลิปนี้อาจจะเล่นแบบ ไม่ค่อยสนุกก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะ หลังจาก ที่ไม่ได้เล่นกับเพื่อนมานานก็ เออ เข้าบ้านเพื่อนไม่ได้คือเราไม่สบาย เออ บ้านเพื่อนมันมีหมาด้วยไง ปัญหา นะคะ มีแอปเปิลไหม มีสัตว์ไหม ออกเดินทางก่อนแล้วกัน ทำไมไม่ ไอ้นี่วะ ทุบหิน บ้า อืม ทุบหินก่อน โอ้ย โอ้ย ขึ้นไม่ได้ โอ้ย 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 เอาเฮ้ย เฮ้ย งงดิ รวดนะคะ ก็ระวังมันทับหัวคุณแตกด้วยนะคะ แรงมันวะเนี่ย ฉันไม่ได้จะเอาดินรวด แต่ฉันจะเอาหิน ไอ้บ้า นะคะ เข้าใจ เข้าใจ โอเคนะคะ เอาทุบผิด โอเคค่ะ ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ <coughs> มือบอล มือบอล มา มีเนื้อหมูอยู่ ชาคารัว น้องหมูจะหนีไปไหนนะ พอดี อ่า แหลกเว้ย โอ้ย แหลกจังวะ มันแหลกขนาดนี้เนี่ย โอ้เชิด โอ้ย โหโห กว่าจะตาย แย่ ฮดชะ เอาเฮ้ย มันหาย มันหาย เอา เราตบเลย เออ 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 อืม หนีทำไม หนีทำไมไม่ทราบ หนีทำไมไม่ทราบ ปล่อยมันอยู่นิ่งๆ ปล่อยมันอยู่นิ่งๆ เออ นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ โอเค ท่านผู้ชมก็แค่นี้แล้วกันนะ อืม ครับ เตาเผา โอเค จากนั้นครับ ดาบ จากนั้นครับ อืม จากนั้นก็ครับ ย่ำ อืม เผาเป็นถ่าน ปลูกต้นไม้รอก่อน เดี๋ยวเรามาสร้างบ้านรอนะ กูวางมั่วเอาดิ เคลียร์ก่อน ห้าพอห้าพอ มา โอเค หืม สร้างบ้านเล็กๆนะคะ อยู่คนเดียวไม่ต้องสร้างบ้านเยอะ โอเค นะคะ ก็คลิปนี้จัดไปจัดไปยาวๆนะคะ ยาวๆเลย โอเค ประมาณนี้ ทุกบอกว่าทำไมประมาณนี้วะ เคลียร์ เคลียร์พื้นก่อน เอาเก็บเมล็ดไปปลูกข้าว เสร็จยังเอ่ย โอ้ย แหลกจัง อ๋อ ผิด เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย ครั้งหน้านะคะ เราจะชวนเพื่อนมาเล่น Minecraft กันนะคะ ภารกิจของเราคือสร้างบ้านให้รอดก่อนนะ ไม่ค่อยได้เล่นแล้ว Minecraft เออ กี่นาทีแล้วเนี่ย เก้า โอเค ไม่เป็นไร อือหือบล็อกไม่พอนะท่านผู้ชม เฮ้ยยังมืดแล้ว เดี๋ยวไปทุบของออกมาก่อนก็ได้ โอเค ดี โอเค โอ้ย ก็สำหรับคลิปนี้ขอค้างก่อนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน